สวัสดีเราชื่อ Plushie Chance เองนะเราเป็นตุ๊กตาตูดดอยมุงมิงหน้าตาน่ารักสไตล์คิคุอนุเนะมากๆเลยอะดูตัวเราสีเราทำมาจากตุ๊กตาเลยนะเดี๋ยวเราไปโอ้ my god พุ่งมาแต่ไกลเลยอะ Plushie Chance ขออนุญาตหนีก่อนละกันแล้วก็ดูเหรียญเราสีเป็นยายทอยเป็นเหรียญ Robux กันแล้วก็เสียงมุงมิงมากเนี่ยเสียงปิ้งปิ้งโอ้โหตัวเราดันมุงมิงสุดๆเลยครับทุกคนปั่นไฟก่อนเลยละกันไม่ต้องห่วงนะเพื่อนเดี๋ยวเราจะช่วยได้ปั่นไฟเองเรื่องการปั่นไฟนี่เป็นงานถนัดของเชนเลยอะเชนต้องการปั่นไฟแบบขั้นสุดยอดอะปั่นให้หมดเลยอะใกล้ปั่นไฟเสร็จแล้วทำไมลากไม่โดนสักทีโอเคลากโดนเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็มี stat อยู่ขั้นสามงั้นไปช่วยเพื่อนดีกว่า Plushie Chance มาแล้วเอาสวยเพื่อนตายไปนะ Plushie Chance ก็แค่อยากช่วยเพื่อนนะโอ้ทำไงดีอะโอ้ยแล้วเขาพุ่งมาแล้วอะพุ่งอย่างนี้ก็ต้องซ้ำเฮ้ยซ้ำเลยแป้งเอายิงไม่ออกว้ายยิงไม่ออกว้าโอ้โหจะตายแล้วเลยเหลืออยู่ดีๆเลือดก็เหลือสี่สิบสามอะไรวะเนี่ยชีวิตฉันโอ้ยอย่าทำร้าย Plushie Chance เลยโอ้ยปูปีปูปีจะตายแล้วเผลอมาก็จะตายเลยเนี่ยอย่าอย่าทำร้ายฉันเลยฉันก็แค่เป็นตุ๊กตาตัวน้อยตัวนี้นะอ่าจะรอดแล้วว้ายผมจะไม่รอดแล้วอูเขาเปาดาววูดอะแต่ตอนนี้ทำไงดีเขาพุ่งมาโอ้ยผมหลบอุ้ยสวยหลบไม่ทันเฮ้ยนี่ยังมีต้นไม้ช่วยอยู่แล้วก็มีเพื่อนคอยช่วยด้วยโอเคจังหวะนี้ผมต้องรีบวิ่งไปแล้วหนียาวๆอ่ะอย่านะโดลี่อย่าตามฉันมาไม่อุ้ยเขาดักด้วยอ้าโดนจับเอาเครือลาก่อนเออ Plushie Chance ตายอีกแล้วว่ะปูปีโอ้ดีปูปีกลับมาใหม่แล้วอ่ะได้ฉายาใหม่อีกแล้วเนี่ยเมื่อก่อนนาทีทุกคนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก่อนนาทีทุกคนไม่เห็นปูปีไม่ได้ตายนะ Plushie Chance ก็แค่เออเมื่อกี้พวกคุณนั้นเห็นภาพลวงตาใช่แล้วพวกคุณโดนโนรีกำลังหลอกหลอนอยู่ไงล่ะว่าผมตายจริงๆผมยังไม่ตายแต่เนี้ยไม่แน่โอ้ยแต่รอบเนี้ยไม่แน่โอ้หนีก่อนอะโอเคดีที่ผมนั้นยังไม่โดนฆ่างั้นผมก็หนีก่อนอะโอ้ยเพื่อนสู้ๆนะเดี๋ยวเราเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวเราขออนุญาตเพ่นตัวมาปั่นไฟก่อนละกันนะเพราะจังหวะนี้สถานการณ์ท่าทีดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อะปุ๊บปีเมื่อกี้รู้สึกหัวใจวายมากเลยเมื่อกี้อยู่ดีๆก็ตายเฉยเลยเพราะตอนแรกปุ๊บปีคิดว่าปุ๊บปีตายแล้วแต่จริงๆปุ๊บปียังไม่ตายมันก็แค่ความฝันนะโอ้ผมโดนโนรีหลอกจริงๆแล้วเมื่อกี้ผมยังไม่ตายครับทุกคนเชื่อผมได้จริงๆนะแต่สิ่งที่ผมไม่ได้หลอกทุกคนแน่นอนนะก็คือร้านสลัดบักนั้นดีจริงเพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมไปใช้บริการร้านสลัดบักร้านเติม Robux ราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่สามสิบห้าบาทเท่านั้นใช้เวลาน้อยที่สุดแค่ห้านาที Robux ก็เข้าแล้วระหว่างเติมก็เล่นได้อยากซื้อของใน Grow a Garden ก็มีหมดแถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆอีกเพียบเลยนะนึกถึงร้านดีๆต้องสลัดบักขอขอบคุณร้านสลัดบักด้วยนะครับผมที่เป็นสปอนเซอร์ให้เราในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมใครที่สนใจร้านเติม Robux ราคาถูกก็ไปใช้บริการกันได้นะครับทุกคนโอ้เปิดไฟเสร็จอีกเครื่องแล้วอะไหนดูหน่อยซิตอนนี้มีใครให้ช่วยอะไรไหมอะโอ้แย่แล้วแป๊บนึงนะตลอดทั้งเกมยังไม่ได้ทอยเหรียญเลยทอยหน่อยละกันแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมนั่งทอยเหรียญก่อนคุยได้เลขสองแล้วเลขสามเลยไหมคุยสามเลยอะเปิดมาได้สามรอบติดเลยโอเคงั้นก็เอาเลยละกันนะมาสวัสดี Plushie Chance มาช่วยแล้วเพื่อนนายอยู่ไหนกันมาได้เวลาลากผมคมแป้งนี่ไอ้ stun ไปก่อนสามวินาทีเอ้ยลืมไปสี่วินาทีที่ดาไปแล้วจ้าลาก่อนไม่ไปอุ้ยแย่แล้วเหมือนเขากำลังจะล่าผมหรือเปล่าหรือว่าเขาจะล่าใครหนีไปทูท้าเรียกเอาตัวรอดให้ได้นะและตอนนี้แต่ละคนกำลังนั่งโดนลำแล้วก็โอ้โอ้รู้ตัวอีกทีนี่เพื่อใกล้ปั่นไฟกันเสร็จแล้วเหรอเนี่ยปั่นไฟกันไวบ้าแป๊บนึงนะผมนั่งทอยเหรียญก่อนแต่มันต้องดวงดีบ้างแหละวันเนี้ยเมื่อกี้ดวงดีไปแล้วแต่รอบนี้จะดวงดีอีกรอบหรือเปล่าไหนดูซิเลขสามมาตอนไหนเอ่ยเลขสามยังไม่มาอีกทอยเหรียญขนาดนี้ Robux หมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยดู Robux ผมสี่โอ้อานั่งทอยมา มันๆเลยอะปิ้งโอเคเรียบร้อยมาพร้อมแล้วติด weakness วี ไอ แต่ผมพร้อมบวกอะผมไม่กลัวอุ้ยกลัวหน่อยก็ดีเพราะดาวนี้ damage ก็แรงถ้าเราติด weakness อยู่เอาซวยเพื่อนขึ้นบล็อกไม่ได้แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมไปช่วยเขาก่อนเฮ้ยดีไปโดริยาอย่าฆ่าเพื่อนเรานะดีไปเฮ้ยละโหมคมแป้งเอายิงไม่ออกอ้าจะตายโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่โดนด้วยงั้นไปแล้วไปแล้วไปแล้วหนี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 แล้วโอ้ทำไมวันนี้เล่นเชนดวงไม่ดีเลยวันนี้ผมเล่นเชนดวงไม่ดีเลยทุกคนโอ้โหยิงไม่ออกไม่พอรอบนี้ปืนระเบิดคามือเลยอะเกือบตายไอ้บ้าเอ๋ยนี่ขนาดได้เลขสามเนี่ยเลขสามจริงปะนี่โอ้ยปุ๊บปี้คือปุ๊บปี้จะตายแล้วเนี่ยปุ๊บปี้ยังมีชีวิตรอดอยู่ว้าวเต้นดีกว่าโอ้โหรู้ตัวอีกทีในเซิร์ฟเหลือกันแค่สามคนสุดท้ายแล้วท่าทีไม่น่าดีแน่ๆแป๊บนึงนะปุ๊บปี้หาที่เออทอยเหรียญเล่นก่อนมันไม่มีกล่องพยาบาลให้ผมเลยเหรอเนี่ยระหว่างทางเนี่ยผมนั่งสุ่มหารัวๆเลยเดี๋ยวตอนนี้ก็ยังหาไม่เจออ่ะมันไปไหนหมดวะเนี่ยโอเคแป๊บนึงนะผมเช็ดหมวกก่อนโอเคได้ปืนแล้วนั่งทอยเหรียญต่อเลยแล้วกันเนาะเฮ้ยเพลงขึ้นเพลงขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงขึ้นอันนี้ภาพลวงตาหรือว่าอะไรแป๊บนึงนะผมใกล้ได้ปืนแล้วโอเคผมได้ปืนแล้วน่าจะปลอมแน่ๆดูทรงแต่เอาไปว่าผมไม่ยุ่งดีกว่าผมเดินหนีแล้วโอ้เหลือเวลาแค่สามสิบแปดวิสู้ๆนะครับทุกคนขอให้รอดนะด้านในตัวปลอมจริงด้วยอ่ะทุกคนอยู่ไหนกันเดี๋ยวพันชี่เชนมาช่วยพันชี่เชนมาช่วยแล้วอันนี้ตัวจริงแน่นอนเอาซวยเขาโดน stun อยู่หรือว่าอะไรอ่ะน่าจะโดน stun อยู่แน่เลยทรงนี้ไม่แล้วเขากำลังไปล่าเกตเกตอย่าเพิ่งตายนะเพื่อนยากเกตไปไหนแล้ว oh my god เขาเขาจะทำอะไรเหมือนเขาจะ warp เขา warp ไปไหนแล้ว warp หายไปเลยเอา warp ไปด้านหลัง warp ไปด้านหลังทำไมแล้วเขาก็ตัดสินใจพุ่งพุ่งอย่างนี้ผมยิงให้ป้างนี่ stun ไปเลยหนึ่งทีเรียบร้อยพันชี่เชนไปแล้วปี๊บปุ๊บแล้วก็เต้นไปหนึ่งทีเย่โอ้รอดสักทีอ่ะเออคิดว่าจะตายแล้วอ่ะอย่าทำอะไรปุ๊บปี๊บเลยปุ๊บปี๊บกลัวแล้วอ่ะปุ๊บปี๊บเจอมาเฟียโซ oh my god น่ากลัวเหลือเกินเจอมาเฟียโซเวอร์ชัน rework อ่ะแล้วคิดจะสู้กับเออเชน rework ไปอ่ะนี่เชน rework กลายเป็นตุ๊กตาเฉยเลยอ่ะโอ้ไม่ได้การแล้วอย่างนี้ผมต้องรีบไปหาที่ซ่อนแล้วก็ปั่นไฟให้มันจบแล้วผมก็จะไปทอยเหรียญเอาปืนแบบได้ stat สามเมื่อไหร่แล้วไปยิงมาเฟียโซเอาให้หัวขาดไปเลยข้างหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวนะได้ยินเสียงดนตรีอย่างนี้ถามพัดได้ถึงลางไม่ดีหรือว่าเกิดอะไรขึ้นเอาซวยเกสกำลังโดนไล่ฆ่าแน่นอนผมช่วยเพื่อนแน่นอนช่วยเพื่อนด้วยการปั่นไฟอะเนาะแป๊บนึงเพื่อนเดี๋ยวเราช่วยได้แน่นอนโอเคเรียบร้อยปั่นไฟเสร็จแล้วแป๊บนึงนะผมนั่งทอยเหรียญก่อนนะมาเลขสามมาเร็วเลขสามมาเร็วเข้าแป๊บนึงนั่งสแปมเลขสามก่อนโยนเหรียญ Robux แป๊บนึงอะโอ้โยนเหรียญ Robux อย่างนี้นึกถึงร้านสลัดบัคเลยอะเอาเป็นว่าใครสนใจก็ไปลองใช้บริการได้นะครับปุ๊บโอเคได้สามเหอะได้สามแล้วมาได้เวลาช่วยเขาแล้วไม่นะเกมไม่ต้องห่วงเรามาช่วยนายแล้วนะเพื่อน oh my god ลูกน้องมาเฟียโซมาเฟียโซอย่า summon ลูกน้องมาไล่ฆ่าเราเลยเราไม่เคยทำให้นายโมโหเลยจริงๆนะเชื่อเราได้วิ่งวิ่งแล้วมาเฟียโซอยู่ไหนโอ้ได้เจอมาเฟียโซแล้วมาเฟียโซมาดีหน่อยซิมาให้เรา stun นายสักทีสองทีได้ไหมเรามีปืนเอามาฝากนายด้วยล่ะนายมาเฟียโซว่านายชอบปืนใช่ไหมล่ะแป้งเอายิงไม่ออกกำเฮ้ยวันนี้ดวงสวยจังวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมวันนี้ดวงสวยจังวันนี้โอ้โหได้เลขสามแต่ยิงไม่ออกสองสามรอบแล้วเนี่ยแล้วก็ปืนระเบิดคาที่ไปหนึ่งรอบอ่ะโอ้ยโอ้ยวันนี้ดวงโคตรสวยเลยอะไรวะเนี่ยหรือว่าพันชี่เชนดวงไม่เข้าข้างผมอ่ะเอาแล้วพันชี่เชนกำลังหักหลังผมเลยเนี่ยแย่แล้วพันชี่เชนเราจะทำยังไงเพื่อให้ดวงหายเออสะเดาะเคราะห์จังนะต้องเต้นใช่ไหมอ่ะเต้นต่อเลยละกันเนาะ เร็วเข้าโหติด weakness X แล้วเนี่ยยังไม่ได้อีกเหรอเนี่ยเร็วอยากได้ปืนผมยังไม่ได้ปืนเลยเร็วเลขสามโอเคได้สามแล้วแล้วก็เดี๋ยวรอสักสิบสามวิละกันผมขออนุญาตไม่รีละกันนะเพราะขี้เกียจโอ้ยไม่มีเครื่องเหมือนไฟเลยอ่ะเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนดีกว่าตอนนี้เพื่อนน่าจะรอดกันหมดแล้วหรือเปล่าใครโดนล่าน่าจะเป็นเกตแต่เกตเขาอยู่ไหนอ๋อนั่นไงเจอแล้วเกตเรามาช่วยเราเพื่อนรอบนี้เราสัญญาเราไม่ยิงมั่วแน่นอนรอบนี้เรายิงออกแน่นอนนี่ระยะประชิดนี้เลยเป็นไงล่ะดู stun ไปซาไปแล้วจ้า stun ไปก่อนละกันเนาะสี่วิอีอีถือว่าเป็นของฝากจากนิวซีแลนด์อ่ะอย่าว่าไปแล้วเชฟไม่ได้อยู่นิวซีแลนด์นี่หว่าอ้าวเฮ้ยเฮ้ยมาเฟียโซอย่าไปฆ่าเขาเลยเขาไม่ได้ติดหนี้แกไม่ใช่เหรอไอเกตนะมันจ่ายหนี้แกครบแล้วนายจำผิดแล้วเราต่างหากที่ติดหนี้นายสองร้อยล้านอ่ะแล้วก็ยังไม่ได้จ่ายพอดีช่วงนี้เศรษฐกิจคาสิโนไม่ค่อยดีอ่ะโดนคนโกงเยอะไม่เพื่อนตายไปแล้วอีกคนนึงทำไงดีอ่ะพัชชี่เชต้องหาวิธีเอาตัวรอดอ่ะเดี๋ยวผมทอยเหรียญอีกรอบแล้วกันเนาะปิงปองปิงปองโอ้ยติด weakness จนได้โหแล้วตอนนี้ผม weakness X I I โอ้ my god weakness ขั้นสุดยอดแต่ถามจริงว่าผมจะ reset หรอไม่ผมไม่ใช้ hotfix หรอกนะเพราะผมขี้เกียจผมจะยิงแบบนี้แหละยิงสดๆอ่ะแป๊บนึงรอ weakness หายก่อนแล้วค่อยไปยิงโอเคมาผมพร้อมแล้วหนึ่งสองสามเฮ้ยจ้าเอ๋เอาซวยเขาไม่โผล่อ้ายิงช้าไปนิดเดียวเองโอ้ยพี่ปูพี่ปูโอ้ยจะตายแล้วอย่าทำลายพี่ปูตัวน้อยเลยพันชี่เชก็แค่เป็นตุ๊กตาที่เดฟเขาอยากจะขายของเฉยๆอย่าทำลายพันชี่เชเลยแป๊บนึงนะดื่มบ็อกซี่โคล่าจะทันไหมอ่ะเฮ้ยเหมือนจะดื่มทันทันไหมโอเคทันงั้นผมก็ซิ่งเลยไปแล้วจ้าวิ่งหนีเอาตัวรอดแล้วมาเฟียโซอย่าฆ่าเราเลยอย่าโอ้ยโอเคน่าจะหนีพ้นแล้วหรือเปล่าเหมือนผมจะพ้นแล้วนะงั้นก็ทอยเหรียญ simulator เลยละกันโอเคเดี๋ยวผมหาที่ซ่อนก่อนอ่ะพี่ปูรู้สึกกลัวโดนมาเฟียโซไล่ทวงหนี้อ่ะผมก็ไม่ได้ทำอะไรให้มาเฟียโซแค้นจริงๆนะก็ไม่ได้ทำอะไรให้มาเฟียโซแค้นสักหน่อย หรือเปล่าวะอุ้ยอุ้ยเขาล่าสุดเขาล่าสุดด้วยเอาแล้วเขามาทางไหนเขามาทางไหนเหมือนเขากำลังล่าหาผมแต่ว่าเขาน่าจะไม่เห็นผมงั้นผมก็วิ่งออกขอบ map เลยละกันนี่หาที่ซ่อนแล้วแล้วผมก็ซ่อนเลยเขาน่าจะหาผมอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจเอาเป็นว่าผมวิ่งตรงยาวๆเลยดีกว่าวิ่งไปให้ไกลที่สุดไกลแค่ไหนก็ได้ขอแค่อย่าเจอมาเฟียโซอีกเลยอุ้ยเจอลูกน้องโอ้โหลูกน้องก็ไม่อยากเจอเหมือนกันผมซ่อนตรงไหนดีอะอุ้ยซวยมาเฟียโซกำลังไล่ฆ่าเออเกตอยู่งั้นก็ปล่อยให้เขาไล่ฆ่าเกตก่อนเอ้ยไม่ได้เราต้องเป็นฮีโร่ถึงแม้ว่าเรากลายร่างเป็นตุ๊กตาแล้วแต่เราก็ยังเป็นจิตใจเชนที่อยากจะช่วยเพื่อนอยู่เราต้องไปช่วยเพื่อนให้ได้ถึงแม้ว่าตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนจะเอาตัวเองรอดไหมแต่ดูทรงน่าจะไม่รอดหรือเปล่าหรือว่ายังไงเฮ้ยต่อยเอาซวยต่อยไม่โดนอย่างนี้เอาซวยเพื่อนตายเลยแย่แล้วแย่แล้วโอ้โหอย่างนี้มาน่าจะแย่กว่าเดิมอ่ะโอ้โหอยู่ไกลมากอยู่ไกลมากอย่างนี้เขาจะทำยังไงเขาเหมือนกำลัง summon ลูกน้องแล้วเขากำลังวิ่งมาหาผมเขาจะพุ่งมาไหมหรือว่ายังไงมาเฟียโซวิ่งมาแล้วอย่างนี้ผมก็ติด speed turbo ซิ่งเลยละกันนะอย่านะมาเฟียโซอย่าฆ่าเราเลยเราก็แค่นี้เองเราก็แค่พันชี่เชนนะเอออย่าทำร้ายเราเลยโอ้เหลือเวลาห้าสิบวิผมจะหนีพ้นไหมเนี่ยโอ้โหแล้วมาเฟียโซเขามาแล้วเอาแล้วศึกนี้ศึกระหว่างมาเฟียโซปะทะเชนใครจะอยู่ใครจะไปก็ต้องมารอดูแล้วเขาจะพุ่งไหมเขาไม่พุ่งด้วยอ่ะไม่พุ่งหรอก็เอาไปที่ไอ้ stun ไปก่อนทีนึงอ่ะแล้วผมก็วิ่งตรงไปแล้วว่าหนีก่อนละกันนะโอ้โหตี slowness ด้วยไงโอเคได้อยู่ต้องรีบวิ่งฮึบเนี่ยสับขาหลอกโอ้โหเขาไม่พุ่งสักทีอะพุ่งได้แล้วเพื่อนพุ่งได้แล้วมากไม่พุ่งด้วยอ่ะยี่สิบวิยี่สิบวิแต่ผมจะตายแล้วผมจะตายแล้วโอ้ โอ้ยเกือบโดนขึ้นนี่ไงสับขาหลอกเขาตีปลอมไหมเนี่ยเขาตีปลอมแล้วผมก็หลบไปอีกทีหนึ่งเพื่อเอาไงแล้วผมก็วิ่ง moonwalk แล้วเอาไงมาจังหวะนี้มาเพียโซเอาไงเพื่อนเพื่อนอย่าเลยเราจะตายแล้วอุ้ยเขาทำอะไร summon ลูกน้อง summon ลูกน้องจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละทอยเหรียญทอยเหรียญทอยเหรียญเขาพุ่งโอเคเขาพุ่งไม่โดนเขาพุ่งไม่โดนต้องรีบไปแล้วรีบไปแล้วพันชี่เชไม่อยากอยู่โอ้โอ้โอเคเหมือนจะรอดแล้วว่าเย่พันชี่เชรอดแล้วอ่ะและแล้วพันชี่เชก็เป็นอิสระสักทีเฮ้อเกือบโดนมาเฟียโซทวงหนี้แล้วไงเกือบตายถ้างั้นพันชี่เชขออนุญาตไปนอนแล้วเจอกัน